สวัสดีครับผมนครปฐมเงินตราโบราณครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับแบงค์ยี่สิบครับซึ่งหลายคนอาจจะดูคลิปวิดีโอต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับกับผมนครปฐมเงินตราโบราณคลิปนี้มาอธิบายให้ได้ฟังกันครับว่าแบงค์ยี่สิบในสมัยรัชกาลที่เก้าซึ่งด้านหลังที่ว่าเป็นภาพสะพานพระรามแปดแบบนี้ครับแบบไหนที่มีราคาที่เขารับซื้อกันตั้งแต่ สองพัน สามพัน บาทขึ้นไปเดี๋ยวผมมาอธิบายรายละเอียดได้ให้เข้าใจกันสักนิดหนึ่งครับสำหรับแบงค์ยี่สิบรุ่นเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับรุ่นที่เขารับซื้อกันราคากัน สองถึงสามพัน เป็นแบบไหนนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมจะให้พี่ดูอย่างนี้จะให้พี่ดูตรงนี้ จะต้องมีคำว่าตัวอย่างนะครับนะจะต้องมีคำว่าตัวอย่างและตัวเลขเนี่ยก็จะเป็น ศูนย์ เอ ศูนย์ ศูนย์ หมดเลยนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัวเลขกำกับระบุเอาไว้นะครับแบบนี้ครับที่เขารับซื้อกันใบละ สองพัน สามพัน แบบนี้ถึงจะมีราคาแต่ถ้าเผื่อเป็นแบงค์ยี่สิบทั่วไปแบบนี้ครับในสภาพที่แบบผ่านการใช้ ยังไม่มีราคาที่เขารับซื้อสามารถใช้ซื้อของได้เลยเพราะว่ายังพบเจอกันได้ง่ายในสภาพที่แบบผ่านการใช้แบบนี้แต่ถ้าเผื่อรุ่นที่มีคำว่าตัวอย่างแบบนี้ครับ แบบนี้แล้วก็มีด้านหลังมุมขวาล่างแบบนี้ครับแบบนี้ถึงจะมีราคาที่เขารับซื้อกันใบละ สองพัน สามพัน ก็แล้วแต่ละร้านที่เขารับซื้อก็ถ้าเผื่อคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดแชร์บอกต่อให้ด้วยกับผมนครปฐมเงินตราโบราณขอบคุณครับ